สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้เราก็จะมาพบกับ ARK The Center อีกแล้วนะครับโอเควันนี้นะครับเราก็จะมาทำการวิวัฒนาการของสัตว์โคมชนิดหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป ผมต้องเดินไปไกลๆมากเลยครับนู่นอยู่ตรงนู้นครับ โอเคตั้งแต่ part ที่แล้ว อ๋อสวยงามครับ สวยงามสวยงาม สวยงามมากเลย ว้าว โอเคครับก่อนที่เราจะชมกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าไอ การวิวัฒนาการของโคมเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างครับโอเคอุปกรณ์โอเคน่าจะครบแล้วมันเตรียมไว้เท่าไหร่วะอันนี้เตรียมไว้200เราต้องแยกออกมาหรือไม่ต้องแยกแล้วมั้งถ้างั้นเรา craft กันเลยครับไม่รู้ว่ามีของอะไรหลงเหลือไหมคงจะไม่มีละโอเค craft กันเลยเวลา craft นะครับให้เอาที่ขี่ออกมาด้วยครับไม่งั้นมันจะสูญเสียทั้งหมดนะครับโอเคเนื้อโพมด้วย มา โอ้โห เราลองมาดูว่า มันจะวิวัฒนาการยังไงนะครับ รอมันวิวัฒนาการครับ เริ่มแล้วครับสายวิวัฒนาการให้กลายเป็นอีกร่างหนึ่ง ว้าว โอ้ สวยงามสวยงามครับ พาราซอยังวิ่งไปดูเลยครับ <laughs> แสดงว่าไม่เคยเห็นนะครับ ว้าว โอ้ โห นี่ครับ สุดยอดเลย ว้าว นี่อย่าบอกนะว่า มันยังเป็นของเราอยู่เปล่าวะเนี่ย โอ้โห ดูความโหดอำมหิตสีดำนั่นสิครับโอ้โหสุดยอดเลยว้าว โอเคครับ เดี๋ยวโอ้โห น่าจะเป็นของเราจริงๆด้วยครับเพราะว่ามันขึ้นสีเขียวขึ้นได้เปล่าวะโอเคใส่ที่ขี่ไปเลยครับโอเคแล้วก็ใส่เนื้อพรมลงไปด้วยให้มันกินนี่ครับเฮ้ยทำไม speed มันลดเหลือประมาณ140แล้วล่ะเราต้อง up speed นิดหน่อยครับโอเคประมาณ175ก็กำลังดีแล้วครับมาโลต่อไปก็ up เลือดไปเลยครับ up ไปเลย up ไปให้มากๆครับมันจะได้อึดยิ่งกว่านี้อึดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ damage ครับโอเคพวก food พวกอาหารพวกน้ำหนักอะไรก็ไม่ต้องไปเราก็ up damage ไปประมาณสักเท่านี้ก่อนเลยกันแล้วก็เลือดนะครับโอเคประมาณนี้ก่อนเลยขึ้นปุ๊บไปโอ้นี่ดูสิครับนี่คือความใหญ่ของมันว้าว โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้นี่ แล้วความโหดของมันไม่ธรรมดาด้วยครับโอ้ ยอดเลย โอ้ย นี่ครับ แล้วก็สามารถกัดขี่ได้มากกว่าเดิมอีกครับ โอเค มา ดูกันเลย ว้าว สุดยอด ตัวก็ใหญ่กว่าร่างแรกด้วยครับ ไป เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเถอะ ไม่รู้ว่ามันจะฆ่าบอสได้หรือเปล่าครับ แล้วก็เวลาเดินนี่ผมเสียวเหล็กจะพังจังเลยกลัวว่าเหล็กจะไม่ได้ใช้ <laughs> โอเค เดินตามรอยเกาะดีกว่า มีฉลามเกยตื้นครับเอ้ย นั่นแหละอ้อย มา ไหนลองดูดิว่า มันมีตัวอะไรมาเกิดบ้าง สแกนครับแล้วก็ปิดทัดด้วย โอ้โหสุดยอดเลย ข้างล่างทำอะไรกันเอ้ย เอ้ย เอ้ย นั่นแหละ เดินไปเรื่อยๆครับ ผมจะช่องใช้มุมมองสูงๆครับไอสัตว์พวกนี้สัตว์ใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้มุมมองสูงๆครับถ้าใช้มุมมองแบบนี้เราก็คงดูไม่รู้เรื่องครับเพราะว่าไอ้สีดำของมันที่อยู่รอบๆตัวมันบังนะครับ โอเค นั่นแหละ ฉลามนี่เห็นได้ชัดเลยครับเฮ้ย ไอ้ อ๋อ เกือบแล้วเกือบแล้วตายแล้วมั้งเนี่ย บอสโอเค บอสตายแล้วครับทีเล็กเลเวลเท่าไหร่ เฮ้ยมันมาเกิดตรงนี้ได้ไงมันอันตรายนะเฟ้ย โอเคครับ อย่างน้อยเราก็ได้ของดีมาแล้ว โอ้ แล้วเวลากระโดดของมันเนี่ยครับโอ้ยกระโดดไปตั้งไกลเลยครับ นี่ก็คือสิ่งที่น่ารำคาญอย่างหนึ่งเลยครับ ผมคิดว่า mod เนี้ย มันเป็น mod ที่ พ่ายแพ้ให้กับ Mid for World ครับ คือไม่ได้เก่งอะไรครับ คือเป็น mod ที่พ่ายแพ้ให้กับ Mid for World จริงๆ เพราะว่า Mid for World เป็น mod จีนเหมือนกัน แล้วก็ เป็น mod ที่แบบว่า คือมัน ฆ่าไม่ได้อะครับ บอกไว้ก่อนเลยครับ มันฆ่าไม่ได้จริงๆโอ้ย ถ้าเกิดว่าเดินไปเดินมานี่ป่ายับเลยครับ แล้วก็เดินแบบทนุถนอมหน่อยนะครับ ผมคิดว่าถึงแม้จะเก่งมากแค่ไหน ยังไงผมก็อยากให้ตัวนี้มันมีมารยาทบ้างนะครับ โอ้ ฉลามนี่เพียบเลยครับ ว้าว สุดยอด โอ้มีปลาตัวยาวเกินเกยตื้นด้วยครับปลาตัวนี้เกยตื้นด้วยโอ้โหเลเวล50เนี่ย บ้านตรงนี้ก็ดูสวยงามมากเลยครับ เป็นชายหาดที่สวยงามมากแล้วก็มันก็ ตรงข้ามกับป่าเรดวูดตรงนู้นเลยครับโอเค เราก็ ไม่อยากจะอย่างนั้นอย่างนี้มากนะครับ ถามว่าตัวนี้มันวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูเลย ผมกลัววิ่งไปวิ่งมาแล้วกลัวว่าจะเสียทรัพยากรธรรมชาติครับ ผมไม่ได้กลัวมันหรอกผมกลัวว่าธรรมชาติจะเสีย เพราะว่าไม่รู้ว่าผมไปปรับอะไรให้มันให้ธรรมชาติฟื้นฟูไม่ได้เลยครับ โอเค ข้างล่างทำอะไรกัน เฮ้ยนั่นแหละมา ลดอาการแหลกหน่อยเว้ย ถอยหลังถอยหลัง ไป คือผมคิดว่าเลี้ยวคล่องหรือเลี้ยวไม่คล่องเนี่ย ก็ต้องดูอีกทีครับ แต่ถ้าผมเจอโพมตัวนี้ในธรรมชาตินี่ จะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากกว่านี้อีกครับ โอ้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ สุดยอด เป็นแหล่งน้ำที่ ค่อนข้างงดงามและสมบูรณ์มากๆเลยครับ ไปเดินตามทางเลยดีกว่า แบบมีมารยาทครับ แล้วก็โอเคหันหัวเลี้ยวมาทางนี้เลยหุยเนี่ยหาดทรายนี่สวยงามมากเลยครับ โห แต่มันเต็มไปด้วยสัตว์ที่มันดุร้ายจริงๆ นั่นแหละ เวลาผมกัดไปกัดมานี่อ๋อผมลืมไปว่าผมปิดไอ้รายชื่อนี่อยู่ครับ โอเคไม่เป็นไร เราไปกันเลยดีกว่า ว้าว สวยงามสวยงาม ไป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  รู้สึกว่าป่าดงแถวๆตรงนี้ก็มีเยอะมากเลยครับ โอ้ โอ้หมีอยู่ใต้น้ำนี่เอง เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงใต้น้ำนั่นแหละ มาเลยโอ้ใต้น้ำนี่เหมือนกับตัวอะไรก็ไม่รู้ครับไอ้โพรงตัวนี้ ตายแล้วมั้ง ว้า นี่ขนาดเพลงไม่ขึ้นนะครับตายแล้ว โอเค ไหนลองดูดิ อุ้ยอะไรอะ อะไรยิงมาตั้งไกลเลยวะ มนุษย์โพมเหรอ ตรงนู้นก็อีกตัวหนึ่งครับมนุษย์ ฆ่ามันเลย ไอ้มนุษย์โพมพวกเนี้ย ไป เดี๋ยวเรามาจัดการไอ้ บอสตัวอื่นดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นเสี้ยนหนามของเรา ว้าว เฮ้บอสหายไปไหนวะ นั่นแหละ เราเจอบอสแกะด้วยเว้ยเฮ้ย airdrop อันนี้มีอะไรลงมาบ้าง ว่า เราเจอลูกปืนลูกซองครับไป โอเค มาเลย ลงมาลงมาลงมาตีมา โอเคเก็บดิ โอ้บูปินไม่เอา ส่วนมากสีม่วงจะให้เป็นบูปินว่ะโอ้ยเจอแล้วครับบอสมาเลย เอาบอสลิงก่อน ตอนนี้ อยู่ไทรานัสเลเวลเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ใช่อินโดมินัสเล็กเลเวลเท่าไหร่ เฮ้ย ดิ้นชักชักชักดิ้นดิ้นดิ้นชักโอ้โห โอ้ยนี่ครับพวกโคมตัวเล็กจิ๋วว่าไงเอ้ย ทำได้แดกหรอกเว้ย อยู่ตรงนั้นกี่ตัวฮะ นั่นแหละ อย่าอยู่เลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาจัดการพวกบอสตัวนี้กันเลยครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มา เฮ้ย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  นี่ครับนี่ครับใกล้จะวิวัฒนาการแล้วครับ โอ้โหสุดยอดเลย ลองมาดูด้วยกันเถอะ มันจะวิวัฒนาการมากลายเป็นบอสอีกตัวหนึ่งครับรอก่อนรอก่อนมาไหมเนี่ย เริ่มแล้วครับอุ้ย โอ้ มาเลย มาดิมาเลย ไหนลองดูดิเฮ้ย อุ้ยรีเลือดไวมากครับโอ้ อุ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ย อุ้ยไม่ไหวเว้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไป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 หนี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  ไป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 โอ้ยมันตามมาติดๆเลยครับ เร็วเร็วเร็ว โอ้ย ไม่ใช่ว่าผมสู้ไม่ได้หรอกครับ มันรีเลือดไว มากครับโอ้โห เป็นไดโนเสาร์ที่รีเลือดไวมากๆเลยครับ ไม่น่าเชื่อ ไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้รีเลือดไวมากๆ แถมน่ากลัวมากกว่าอีกครับ นี่ไงรังสีสีแดง มาถึงที่เลยครับ ระวังระวังระวังเพลงลิขสิทธิ์ด้วย ให้ตายเถอะอะไรวะเนี่ยซากเหี้ยอะไรวะ โห ก็ เหมือนก็เป็นพวกร่างแรกของไอ้พวกโฮมลิสนะครับ โอเค แล้วผมก็ต้องระวังกีก้าด้วยครับเมื่อกี้กีก้ามันอยู่ตรงไหนวะโอ้ อยู่นี่ใช่ไหม เออ ฆ่าเลย กิฟฟินล่ะ เฮ้ยกิฟฟินยังจับได้อยู่เว้ยเฮ้ย นั่นคือกีก้าโอ้มองไปมองมาตัวเล็กเลยครับกีก้าตัวนี้ แต่ถ้าเราอยากจะจับก็ รีบจับเลยครับ ผมมีของอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวผมลงไปจับเลย เฮ้ยเดี๋ยวเสือมาสัตว์ เราต้องระวังครับ ออกไป อยู่ตรงนี้นะ ผมต้องให้มันหลบอยู่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวไอเนี่ยมันจะไปฆ่ากีก้านะครับ มาเลยกีก้า ผมจะยิงด้วยลูกดอกนี่แหละข้าจะยิงแกด้วยลูกดอกนี้ อยู่ไหนแล้ว มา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  เฮ้ยกีก้าหายวะ หายไปไหนวะ เฮ้ย เสือมึงอย่าเสือก สลบไปก่อนเลย สลบไม่พอเดี๋ยวกูจะการ เดี๋ยวกูจะมาฆ่ามึงด้วย เฮ้ย มี quest ซอด้วยครับโอ้โห quest ซอแทงว้ายสวยแล้ว สวยแล้ว สวย สวยแบบมากๆเลยครับโอ้โห รีบๆขึ้นหน้าผาก่อนเลยเร็ว โอ้ ว่ายว่ายว่ายอยู่ไหนแล้ว ไอ้คาโน่อย่าเสือก กีก้า โอ้ย ขึ้นประมาณ18,000เลยครับ อีกดอกนึง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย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  กัดแรงกัดแรงมากครับเกราะแตกเลยครับ อีกกี่ทีวะเนี่ย วิ่งไวมากเลย หนีแล้วครับหนีแล้วครับ หนีแล้วหนีแล้ว โอเค ว้าว สุดยอด ในที่สุดเราก็จับกีก้าได้แล้วครับ เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย สัตว์ มึงมาดิ มา มึงไม่กลัวมึงหรอก เฮ้ย มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะกีก้าตัวนี้ เชี่ยเอ้ยขาดเทมรถหรือเปล่าวะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาจับกีก้า กันนะครับโอเคครับกีก้าก็มูฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโห ยอดเลย แหมได้สัตว์ที่แบบว่าดูเด่นดูสง่ามาเลยครับโอเคมา ทีนี้เราก็จะเอามันเก็บเลยดีกว่าแล้วกูเอาเหี้ยอะไรมาวะเนี่ยไม่ใช่โอเคปะ เก็บกันเลย เก็บกีก้าครับ โอเค ได้กีก้ามาแล้วไปกลับบ้านกัน ได้อย่างเสียอย่างครับได้กีก้าแต่เสือกเสียชุดคงจะไม่มีใครทำอะไรมึงได้หรอกมั้งไอ้ให้โพม ไปกันเลย เฮ้กิฟฟินนี่อยากจะได้มากเลยครับแต่ไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองส่องกิฟฟินเลเวลตรงนี้ก่อนเลเวล90เฮ้ย นี่มันกีก้าไอ้นี่นี่หว่าโอ้ เฮ้ย มีสัตว์มาเกิดเพียบเลยครับพวกสัตว์โคมมาเกิดเพียบมากเลย ว้าวอ้าว อะไรวะเนี่ย แล้วก็ข้างบนก็มีมังกรอีกครับโอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวเราลองดูดิว่าสัตว์ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่บ้าง300กว่าเท่านี้เท่านี้แล้วมังกรล่ะ โอ้เฮ้ยโคมมันทะเลาะกันครับ ตรงนั้นคือลิงอะไร โอ้ชีฟด้วย อะไรอะสลบเหรอ ว้าว เข้ามาเลยถอน damage แน่ไอ ไม่กลัวเว้ย คงเป็นสัตว์สะท้อน damage โอ้ไม่แพ้มึงหรอกว่าไงลิง เฮ้ย ไม่ทันได้แดกกูหรอกเว้ยไอ้ลิงชิป โห เฮ้ย อันตรายครับ รังสีสีแดงนี่เต็มจอเลยครับมาตั้งไกล ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอตัวนี้สามารถตกที่สูงได้ครับ โอเค โอ้โห มา เตโกเลเวลเท่าไหร่55โอเค นั่นแหละยอดเลย ไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกันกลับบ้านกัน ว่าแต่ไทโซโนท็อป ตัวที่มัน กวนตีนอยู่ตรงไหนแล้ววะ มาเลย กัดก่อน กัดด้านบนมา โอ้โหเรายังไม่รู้เลยครับว่าอะไรจะมันเดินอยู่ <laughs> มองไม่ออกเลยครับถ้าต้นไม้บังขนาดนี้ โอเค ไปเดี๋ยวไปทางนั้น โอ้ตรงนี้เยอะเลยครับ เอ้ยทำอะไรกัน ไป โอ้ มา ไปกันเลย โอ้ ติดครับติดครับ ไป เนี่ย พลังไฟมันเสียหรือไงวะ แต่ก่อนพลังไฟมันใช้ได้มากๆเลยครับ แต่ตอนนี้พลังไฟมันเสียหรือไงวะ โอ้โห เสียเลยครับเสียเลยครับ ไปกันเลยดีกว่า โอเค จะได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ไปไปไป โอเค เก็บไปเลย มันอยู่ตรงแถวไหนวะ การกัดของมันนี่ วงกว้างขนาดเต็มจอเลยครับ สวยงามมาก โอเค น่าจะถึงบ้านได้แล้ว มา ถึงบ้านสักที โอเค ไปลงเลย สุดยอดเลยมา กีก้าลงมา นั่นแหละ สุดยอดโอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้นะครับโอเคครับสำหรับ Metal Future ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ